สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Club Kru นะครับ วันนี้หลังจากรอมานานผมได้รับพัสดุมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับกล่องนี้คือรูบิกดาบพิฆาตอสูรแต่ผมยังไม่ได้เปิดก็เลยคาดหวังไว้ว่า มันจะได้ตรงปกไหม นะครับทั้งหมดนี้มีอยู่14ลูกนะครับผมสั่งมา2แบบ แต่ก็ ไม่รู้จะได้ตรงไหมตื่นเต้นมาก นะครับ14ลูกนี่ก็ 2,266 บาทนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาแกะดูพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวนะนี่14ลูกรูบิกดาบพิฆาตอสูร ครั้งที่แล้วเนี่ยผมสั่งแบบนี้มา มันเป็นลายของเสื้อคลุมนะครับ แต่ครั้งนี้จะเป็นลวดลายยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับจะได้ตรงไหมตื่นเต้นตื่นเต้น เอากรรไกรอะ ชึบได้อาวุธมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับตื่นเต้นจังเลยจะตรงปกไหมนี่ผมสั่งตั้งแต่วันที่ 15 นะครับ15 เมษา เพิ่งได้มาวันนี้คือวันที่ 6 นะครับ 6 พฤษภาคม เดี๋ยวนะ14 ลูกอยู่ในนี้ซึ่งกล่องก็ใหญ่ถือว่าใหญ่นะครับถ้าเป็นรูบิก มาดูกันโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น อาจารย์เรียบร้อย โอ้โห มาดูนะครับมาดู เขามีฐานให้ด้วย นะอุ้ยดีมากเลยมีฐานนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละอัน มีฐานนะครับมีฐานนี่แต่ไม่มียี่ห้อนะครับ มีฐานให้ด้วย มีไขควงนะครับ มี น้ำยาหล่อลื่น นะครับ โอ้ ตรงปกตรงปก เดี๋ยวเราดูแค่อุปกรณ์เสริมก่อน พวกนี้ซ่อนไว้ก่อน ซ่อนไว้ก่อนซ่อนไว้ก่อน ความลื่นความอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกัน นะครับ ผมสั่งมา14ลูกเพราะฉะนั้นมันก็จะมี น้ำยาหล่อลื่นอยู่14ขวด ไม่รู้ ตอนแรกในที่ผมสั่งเขาไม่บอกว่ามีน้ำยาหล่อลื่นให้นะครับ อันนี้ครับฐานนะครับ ฐานนะผมขอซ่อนรูบิกไว้ก่อน ขอซ่อนไว้ก่อน ไขควง ฐาน น้ำยาหล่อลื่น14 ขวด ครบไหม โอเคเดี๋ยวลองเรียงให้มันดูดีก่อน ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเดี๋ยวจะค่อยมาดู คุ้มค่าต่อการรอคอยไหม โอเคเรามาดูรูบิกกันเลย รูบิกนะครับ ผมสั่งมา2แบบเดี๋ยวดูเลยนะครับ เป็นของ CQ นี่ครับ2แบบ ทั้งหมด14ลูก พะลองออกมาฐานตั้งออก ไขควงออก เรามาดูรูบิก14ลูก14ลูก กล่องดีนะครับกล่องถือว่ากล่องใช้ได้ เป็นกล่องพลาสติกแล้วก็ข้างล่างล็อกไว้ด้วย ดู ข้างล่างล็อกไว้ โอเค แสดงว่าผมได้ตรงปกแต่ทีนี้เราจะมาดูว่า มันหมุนลื่นหมุนดีไหมนะครับมีอยู่2แบบนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูทีละแบบ อันนี้แบบนี้แบบนี้อันนี้อันเดียวกัน อันนี้ เดี๋ยวนะครับ อันนี้คนละแบบหรือ อันนี้คนละแบบหรือ มีแบบรุ่นเดียวกัน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับสองแบบมีแบบไหนมั่ง เดี๋ยวก่อนอื่นขอ แล้วก็รูบิกนะครับรูบิกเขา รู้สึกเขาจะซีนมาด้วยนะครับจะซีนไว้ ชึบตรงนี้แบบนี้ ครบไหมเดี๋ยวเราลองนับก่อน อย่างละ7ลูก อย่างละ7ลูก7ลูก ดูดูดู ชึบ ชึบ อันนี้ครบ7ครับอันนี้ครบ7มาดู2แบบเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ โอเค7ลูกเดี๋ยวเรา เอามันหลบหลบ หลบหลบหน่อย หลบหลบหน่อย ตื่นเต้นตื่นเต้น โอเคมาดูลูกนี้เดี๋ยวนะขอดูมันมีลูกหนึ่งที่มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเป็นไอ้มดเขียว B3 อยู่ ลักษณะของกล่องนะครับในก่อนอื่นมาดูก่อนกล่องนี่ เป็นกล่องพลาสติกนะครับกล่องพลาสติกเดี๋ยวขอแกะ แล้วก็ด้านข้างนี่เป็นพลาสติกเขียนว่า CQ ขอแกะนะครับ แกะเดี๋ยวค่อยๆแกะเดี๋ยวค่อยๆแกะเดี๋ยวพัง โอ้ตุดตุด อันนี้เรียบร้อยครับ ปามปามนี่ครับ เดี๋ยวมาเทียบกับรูบิกขนาดธรรมดา ขนาดเท่ากับรูบิกขนาดมาตรฐานเลยนะครับเท่ากันนะครับมาดูลวดลาย นะครับนี่เขาซีลมาอย่างดีเลย แต่ก็น้ำหนักก็เข้ากัน ก็ไม่มีรูปใครบ้างนะครับนี่รูปเนซึโกะครับ ตรงข้ามกับทันจิโร่กำลังใช้ปานวารีนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอแกะออกมาเลยแล้วกันนะ แล้วก็ นี่ครับอิโนสุเกะครับอุ้ยอิโนสุเกะตรงข้ามกับ เซนอิสึนะครับแล้วก็สุดท้าย เคียวจิโร่นะครับ ตรงข้ามกับ เสาหลักแมลงนะครับ เดี๋ยวนะ สังเกตรูบิกนะครับรูบิกดาบพิฆาตอสูรนี่ตรงกลางจะไม่มีรูนะครับเขาพยายามจะทำให้ไม่มีรูแต่ผมจะลองหมุนดู ก็ถือว่า ไม่ถึงกับลื่นนะครับแต่ว่าหมุนได้ ก็เล่นได้ครับ นี่คืออันแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูแบบที่สองขอแกะนะครับขอแกะ ที่จริงมันมีลายอื่นด้วยนะครับเป็นลายเรื่องอะไรไซโคก็มีนะเกิดใหม่อีกทีก็เป็นสลามไปซะแล้วก็มีนะครับ เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วอะไรประมาณนั้นแล้วก็ Sword Art Online ตอนแรก ในที่ผมสั่งเนี่ยเขาไม่ได้เขาเอาให้ดูแค่รูบิกนะครับเขาไม่ได้บอกว่ามีฐานให้ เขาไม่ได้บอกว่ามีฐานให้ และเขาก็ไม่ได้บอกว่ามีไขควง ไม่ได้บอกว่ามีน้ำยาให้นะครับแต่ว่า ก็ถือว่า คุ้มค่าต่อการรอคอย มาดูอีกครับนี่อีกรูปแบบหนึ่ง จะมีเนซึโกะนะครับเนซึโกะ ตรงข้ามกับ นี่เลยครับ อะไรนะอิโนสุเกะนะครับ มาแล้วเสาหลักแมลงครับชิโนบุตรงข้ามกับเสาหลักเพลิงครับเคียวจูโร่ แล้วก็ ทันจิโร่นะครับตรงข้ามกับเซนอิสึนะครับ ก็หมุนก็ เหมือนกันนะครับเพราะว่าจะบอกว่าลื่นมากก็ไม่ลื่นนะครับเอาไว้เล่นเพื่อความสวยงาม นะครับเป็นไงครับอยากได้ไหม รูบิกดาบพิฆาตอสูร อยากแกะให้ดูมากเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวแกะเป็น EP หน้าแล้วกัน ว่ามันไม่เหมือนรูบิกธรรมดาตรงไหน นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ อย่างละ7ลูกนะครับ ผมกะว่าถ้า มีคนกดติดตาม ถึง 2,000 เมื่อไหร่ก็อาจจะเอามา สุ่มแจกนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลองเล่นให้ดูนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับรูบิกดาบพิฆาตอสูร อยากได้ไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ